สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผมกับสวัสดีปีใหม่เด้อครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งช่องสุขคนครับผม ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม มาตามตองวดครับน้ำปูหนองหานครับผม ครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องครับ ว่างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปู่หนองหารเพิ่นจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางนะครับผมครับเพื่อตัวเลขถูกใจโดนใจครับจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่ง ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้อง ครับเอาเบาๆหลายใหญ่ห้างครับ
ศูนย์ตัวนี้
ไปฟังไปเบิ่งน้ำกัน ว่าปูจะให้ต่องวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับตัวใดครับผม
อ๋อค่ะ
คันตีอีกแบบนึงเพราะเพราะว่าเพิ่นเรื่องหัวเฮา
ครับผม
ว่ามันก็ตุดตามอันมันละเลี่ยงกันจังซี่นี่
ค่ะ
เอาซั่น มันมีหยังให้หรอก อันนี้สามก็บอกว่าสาม
ค่ะ
บ่ให้มึงคู่เดียวเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
คันตีอีกแบบนึง คือคือตัวนี้เพิ่นอยู่หัว
ครับ
เพราะเพราะมันเลี่ยงกันเพิ่นเพิ่นเลยเฮ็ดเลยเพิ่นเลยขีดมันก็มามีไม่แค่นี้แล้วกูจะให้มึงปีใหม่
ค่ะ
ครับปู
ก็ว่าแค่นี้ล่ะ
เพิ่นมาให้ครับ
คัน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 ตีอีกแบบนึงมันสิมาตัวนี้
ค่ะ
ครับ
หัวหัวเฮามันหัวเก้าหัวหกมันบ่
ค่ะ
ครับผม
นั่นน่ะ
หัว หัวห้าหัวหกตัวค่ะปู่
อืมแต่ปู่ตีเป็นเก้าได้หลายกว่า
ปูตีเป็นหกกับหัวหก
แต่ปู่ปู่ส่วนมากปู่สิบ่ว่าหกเด้ปู่สิตีเป็นเก้า
ครับ
ค่ะ
แต่บางคนก็ตีว่าหก หรือเก้าสิหัว
อ่าที่
ค่ะ
นี่
ปูนางปูนางงวดนี้มันบ่ครับ
นี่รางวัลนี่ล่ะเพิ่นน่ะ
ที่เพิ่นให้งวดนี้
เออแต่มันแล้วแล้วก็ตัวมันเลี้ยงกันจังซี่นะคันคันตีแบบนึงมันตัวนี้ตัวนี้สิมีสิมีตัวนี้นำ
ครับ เพิ่นมาให้เพิ่นมาบาจังไดปูที่ที่ปู
เพิ่นเพิ่นเพิ่นฟังฟังเบิดนี่
ครับ
องค์เพิ่นอยู่ในหัวนี่
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็บอกเอาบ่มีหยังสิให้แล้วซั่นมันตีหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่นั่งกินกาแฟสูบยาให้นั่งฟัง นั่งนิ่ง
ครับ
มึงบ่ต้องน้อยใจดอกว่าซั่น นี่นะกูให้มึงคู่เดียวเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เพิ่นเลยให้ตัวนี้
ครับ
คันตีอีกแบบนึงก็เพิ่นวงกลมมันสามก็บอกว่าสามแล้วแม่นบ่
ครับ ให้ให้ปูตัวเดียวคือให้เลขศูนย์นี่มันบ่ครับ
เออเพิ่นเฮ็ดเลขศูนย์ให้กระตุ้นกระตุ้นมันเรียงกันจังซี่แล้วนะ
เฮ็ด ครับผม
เพิ่นเฮ็ดมันกระตุ้นเรียงกันทั้งหัว
ครับ
ก็เลยคันตีอีกแบบนึงมันก็เป็นหก เก้าหัวเฮา
ครับ
อ๋อ ค่ะ
แค่นั้นล่ะ
ได้เป็นศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
เลขศูนย์สาม
ศูนย์สามบ่ปู
เออ
ค่ะ ศูนย์สาม
เขาก็ซ้ำตัวเดียวสามสิบหรืออันนี้ศูนย์สามจังซี่นะ
ศูนย์สามศูนย์เก้า
อืม
อืม
คันก็แล้วแต่ผู้สิตีเอาเพราะว่าเพิ่น มันกระตุ้นมันเรียงกันอยู่แล้วว่าสามอัน มันเลยวงกลมแค่นี้
ครับผม
ค่ะ
แค่นั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วสิว่าจั่งใดบัดนี้
ครับ
ปูเอากระแปลง่ายๆเนาะค่ะปูเนาะ
อืม
ค่ะ
คันคันอีกตีแบบนึงตัวนี้มันก็เป็นตัวนี้อยู่แล้วมันว่าเพิ่นให้ มันก็เด่นสามให้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตีหัวอีกแบบนึงกาหารหัวตัวนี้ลงมันจะเป็นหก
ครับ
ค่ะ
แค่นั้น
เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วปูจะนั่งอีกบ่ครับหรือจังใดเพิ่นจะมาให้อีกบ่ปู
นั่งคู่ขึ้น
อืม
เอาโค้งสุดท้ายกันแล้วกันเนาะค่ะปู่เมื่อกี้นะเสียดายเนาะค่ะปู่ว่าว่าปู่ให้โค้งสุดท้าย
มื้อวันที่ ให้วัน เพราะว่าสิกลับมาเพราะว่าเฮ็ดมื้อวันที่ที่ไปสวดอยู่พู้นหม้องไปเปิดไปท้องนา วันที่สิบสอง
ครับ
สิบสอง
สิบสองสิบสองมกราเนี่ยบ่ปู
เออสิบสองเอาไว้เฮานี่
ครับปูจะไปนั่งอยู่
พู้นไปเปิดอยู่พุ่น
อ๋อค่ะ
อยู่หม้องรถสะพานพุ่นแหม
ครับ
สะพานห้วย
อืม
มันเป็นโนนบ้านเก่ามันมันสิมีทางอยู่หน่อย
ครับ
พอดีเขามองมองโค้งอ่ะ มันมีทางอีกหม้องนึงแยกเข้าไป
ครับปู
มันเป็นโนนบ้านเก่าทาง
ครับ
ก็จะถึกหลายก็จะไป
ค่ะ
หกหกแปดเนี่ยบ่ค่ะปู่เมื่อกี้นี่
บ่บ่อันที่ว่าตะโดนแล้ว
อ๋อ
อืม
ไปนั่งวันนั้นเพิ่นให้ก็อัน แปดเก้า ก็ได้ตรงๆคือกันนะ
ค่ะ
แต่มันออกตัวกลับ
เพิ่นคิวบ่ปูตรงนั้นมันคิวบ่ครับเพิ่นคิวบ่ครับผม
อ๋อ
อยู่หั่นมันเป็นอันบูกับบูกับหญ้า
ปูกับยา
อืม
อืม
คือกันกับเฮา
เจ้าที่แรงนะคะ
คันแต่งอืมคันแต่งค่ายถูกมันก็เนาะเว้าความจริงมัน
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
คันครบทุกอย่างลางเที่ยเพิ่นก็มาหม้องเพิ่นก็ให้ตรงๆคันแต่งค่ายบ่นี่ก็
ค่ะ
หลุยแต้ม
อืม
ครับ
ไปเบิ่งในลูกแก้วนะงวดนั้นเนาะที่เบิ่งเนาะหนูได้
เออ ไปเบิ่งอีกเด้อ
หาสามสามหา
อืม
เก้าสามห้าเด้อเพิ่นได้
เบิ่งในลูกแก้ว
งวดงวดไอ้สามหานบ่สามหาแปดสามนั่นบ่
จ้ะ ค่ะ ค่ะแม่น
นี่ไปเบิ่งแหน่
อืม
ก็เลยบ่ได้มาต่องวด
แต่แต่ว่าพี่สาวผู้พี่สาวเป็นร่างปู่ศรีโธอยู่บ้านหนองหังเนี่ยพากันเนี่ย แกว่ามีมีมีคนที่ได้โชคอยู่ลูกสีเขียวหลายกว่า
ค่ะแม่นค่ะ
อืม
เห็นเห็นเป็นโตงามเลยคือคน
อืม
เอาตัวหนังสือไปไว้ข้างในน่ะค่ะ
แต่แต่แต่ผู้เพิ่นนั่นนั่นเห็นเห็นหอนขึ้นแดงจึ่งครึ่งอยู่เด้
เห็น โอ้เห็นอยู่ในน้ำนี่บ่ค่ะปู่
อืม ที่แกมาถ่ายมื้อนั้น
ค่ะ
แกถ่ายปุ๊บแล้วเอ้า ปู่คือเป็นหอนแดงๆขึ้น มันงออกไปบ่เห็นมันเข้ามาในโทรศัพท์มันเห็น
ค่ะอ๋อเพิ่นมีบุญวาสนาเนาะค่ะได้เห็น ปู่ย่าตายายเนาะค่ะ
อืม
คือปูงวดนี่ปู ศูนย์สามมันบ่ครับ
เออศูนย์สามน่ะ
ศูนย์สามศูนย์เก้า
เออ
ครับผม
โอ้ยตีกันก็ก็สิวางซั่นหัวนี่ มันวงกลมตัวนี้ ก็ดีจากตัวนี้มา หัวเฮาก็บอกว่าหัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เป็นหน้าองค์เป็นในหัวเฮา
อื
ค่ะ
ม
นั่นล่ะ
ครับ
อดีตแบบนึงมันสิเป็นเก้าศูนย์หรือหกศูนย์ เออ
ครับ
ปู่ปู่ก็สิบ่กลับหัวลงบ่เป็นหกศูนย์ซั่น
ก็แล้วแต่
อันศูนย์เก้า
แล้วแต่ผู้มัก
ค่ะ
ครับ
มันก็เขียนลงหกศูนย์นำบ่
แต่ว่าวันที่สิบสองนี่
วันที่สิบสองเฮ็ด
ปูจะไปนั่งอยู่วังที่ว่าปูเพิ่นว่ามัน
อืม
อืม
เพิ่นให้คิวคิวนั่นบ่ปู
มันมันสิไปขอเพิ่นสามตัวแล้วสิเป็นจั่งใด
โอ้ อ่าไปขอเพิ่นสามตัว
ค่ะ
อืม
เอาเพิ่นเคยเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นแม่นก็จะแม่นอยู่แล้วปูก็จะคิวอยู่แล้วครับผม
มันแม่นอยู่แต่ว่าเราอยากขอสามเพิ่นสามตัวนะแต่ว่ามันสิ
ค่ะ
ครับ
ได้บ่
ค่ะ
ให้แตกเลยเด้อค่ะปู่งวดเนี่ย
แต่แต่แต่ว่าผู้ผู้ไปนำสิฉลาดบ่หั้นนะ
อ่า
อ๋อ
ผู้
ค่ะ
ครับ
สิเว้าสิถาม
โอ้
อืม
อ่ามันขึ้นอยู่ครับผู้ผู้นั้นอีกเด้
ค่ะ
ครับผม
ปู่นี่มีหน้าที่สวด
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคือจั่งใช้จั่งซี้ปู่ พุ่นปู่เพิ่นใส่ยาไปเอาเลขมาแล้ว
อืม
ทางนี้นั่งฟังสลอ เว้าให้เป็นเด้
ครับ
ค่ะ
เอาผู้ไปนำกันก็บ่เว้าคู่เดียวกันปากแข็งแก่ด้านนี่ผู้หนึ่งเว้าอย่างหนึ่งอีกเด้ ไอ้ทางหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวจึงถาโค้งสุดท้ายปูอีกที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออเออ
ปูเนาะ
ค่ะ
เอา
ครับแต่ว่ากันนี่ให้เป็นไปเป็นแนวทางก่อนเนาะปูเนาะครับผม
อืม
ครับก็คือปูปูนางไหนที่ว่า
ค่ะ
เพิ่นมาให้นี่ดนให้นี่คือศูนย์มันมาปูเด่นศูนย์
เพิ่นเพิ่นบ่ว่าเด่นแรงขนาดเลขศูนย์ วันนี้
เด่นแห้ง
เออศูนย์เด่นเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
แต่เพิ่นเขียนใส่ในหัวเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเราสิตีมาอีกมันเป็นหก
ครับผม
ค่ะ
เป็นเป็นหกเป็นเก้า
ครับ
ตัวศูนย์เพิ่นก็เด่นศูนย์ให้แล้ว
ครับผม
อืม ค่ะนี่แหละค่ะเลขปู่ของปู่หนองหานเนาะค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะคะโอ้หกห้า
หกหาหกหาครับ
อืม
ไม่เจอกันลงละ
ปากเพิ่นไปหกสี่อันนี้มีเลข
อ่า
หกห้านะคะ
หกสี่ อันนี้มีสี่นำด้วย
ค่ะ
อืม
ศูนย์สามนะคะศูนย์สามกับศูนย์เก้านะคะ
ครับ
บนล่าง
ครับ
ตัวเพิ่นเพิ่นนี่ล่างอย่างเดียวนะ
ปูน้องหานครับผมให้ต้องงวดครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้พี่น้องครับ ปูเพิ่นนั่งได้แหละครับผมแต่ว่าปูเพิ่นว่า จะนั่งอีกที่ได้พี่น้องครับ บนพุ่มเพิ่นแม่นแม่นคิวคิวพี่น้องครับปูเพิ่นว่าเอาไปก่อนครับปูเพิ่นเรียนศูนย์ได้พี่น้อง
แต่ว่า ว่าศูนย์
ครับ
ศูนย์นี่แน่นอนเลย
ศูนย์สามศูนย์เก้า
แต่เพิ่นเพิ่นว่าอืมมาว่ากระตุกเลี้ยงกัน
ศูนย์นี่แน่นอนป่ะครับปู เอาพี่น้องครับ
เลขที่ทั้งหัวเฮานะ
เดี๋ยวจึงตามโค้งสุดท้ายน้ำปูอีกที่หนึ่งนะครับผม
เพิ่นเลยวงกลมให้เอานี่กูวงกลมแล้วกูเด่นให้มึงเลยงวดนี้
ครับคลิปนี้กับซัมนี่เนาะพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงตอนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้บ่าวเถาไว้สำนีเนาะพี่น้อง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเถาในเด้อครับผม สวัสดีครับ